สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มาพบกับ <laughs> มันตึงบ่ได้นะ สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มาพบกับน้องตาลโตเต็ม เต็มอย่างดีวะ <laughs> สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง มาพบกับน้องน้ำตาลโตเต็มจิตนะเจ้า จิตเต็มปกตินะเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาก็จะปามาผ่อสตูดิโอของเรา ฉันเอง สตูดิโอข้างหลังนั้นก็คือเป็นร้านกาแฟเนาะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ ปิ้นกล้องก่อนเนอะ นี่นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสไตล์อย่างเนี้ย เป๋นสไตล์นะเจ้า สไตล์ก็คือปื๊นนะเจ้า เออ บ่ใจ้ สไตล์นะคะ สไตล์ สไตล์อะหยังอะ ล้านนา ล้านนาโมเดิร์น อี้เนาะ สมมุตินะ ล้านนาโมเดิร์น ห้องตรงนี้ก็จะเป๋นกระจกเงานะเจ้า อลังการงานสร้างมากนะคะ สูง ยังบ่แล้วเตื้อ ก็จะติดพัดลมตรงนี้ ตึง ใก้แล้วแล้ว อดเอา ตังเพก็จะเป๋นแบบ จ๊ะเอ๋มาจากหน้าต่างได้ เตียวออกไปตรงนี้ ก็จะเป็นโซนรับแขกนะคะ จะหันได้ว่าเฮาจะใส่ เปิ้นฮ้องว่าหยังอะ กระจกลายดอกพิกุลนะเจ้า ตังบนนี้ก็จะมีไฟเบาๆ ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้อง เปิ้นฮ้องว่าจั๊นลอยเนาะ อยู่ตังบน ขี้คร้านขึ้นไปอะ หน้าต่างเปิดได้ เป็นบานกระทุ้งตรงนั้นนะ ตรงนั้น ตรงนั้น บานกระทุ้งก็ผลักออกไป เออ อย่างนั้นแหละ เออ แบบนั้น ข้างบนก็ขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็มุมนี้ มุมนี้ เป๋นห้องน้ำ เป๋นประตู๋แบบ จ๊ะเอ๋ เอียะ เป๋นประตู๋จ๊ะเอ๋ อะหยังคือประตู๋จ๊ะเอ๋ อันนี้ก็จะเป๋นประตู๋จ๊ะเอ๋เหมือนกั๋น ว้า ตรงนั้นก็จะฮกๆ เดี๋ยวมันจะไม่ฮกแล้ว ถ้ามีใผใค่เยียะอะหยัง ใค่ปลูกอะหยัง เจิญนะเจ้า มีตี้นี่ แต่บ่ได้เผี้ยว อันนี้ก็จะเป๋นอ่างล้างหน้าล้างมือ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะหยังมาบังตรงนี้ รอดู รอดู ตรงหั้นก็เป๋นไฟของเฮา อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบาร์เล็กๆ มีหลอดไฟนี่ปะท้อถ้าจะแจ้ง อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆ เป็นห้องนอน แล้วก็เป็นห้องที่ ห้องเล็กมากอะ เก็บของด้วย แล้วก็เป็นห้องรวมไฟ ห้องควบคุมกล้องวงจรปิดนะเจ้า อันนี้อ่างกับชักโครกยังบ่ได้ติดเตื้อ ส่วนตังนอกเนี่ย จะเป๋นตี้ล้างถ้วยเนาะ กำแรกจะเป๋นตี้ซักผ้า กึ๊ดไปกึ๊ดมา บ่ซักดีกว่า ใจ้ก่ะ ไปซักผ้าตังนอก ตี้บ้าน เออ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเล็กๆ ตึง เล็กแต่ใหญ่เหลือตะกี้ แล้วก็มีห้องน้ำในนี้ ตึงๆ อันนี้เป๋นบานกระทุงก่ะ ถ้าจ๋ำบ่ผิด หรือว่าบานปิด จ๋ำบ่ได้ อ๋อ นี่ไง เธอจะเปิดรับลมแบบนี้ก็ได้นะ อาบน้ำไปด้วย แต่ว่ายังบ่ได้ใส่มือจับกับประตู๋เตื้อ เปิ้นจะมาใส่วันนี้ ขึ้นไปไหม ขึ้นไปก็ได้ เป็นก้อมที่เธอยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ นี่แหละ ขึ้นแบบทางนั้นเมื่อก่อน เพราะมันสูงเนาะ
เนี่ย มันก็จะสั่นๆ เลยนะคะ วิดีโอ จริงๆ เขาน่าจะปิดตรงนี้แล้วก็ใส่หน้าต่างตรงนี้ อันนี้อาจจะเอาไว้นอนดู สมมุตินะ เฮาก็ฉายจอโปรเจคเตอร์ตรงนี้แล้วก็นอนดูหนัง
โอ้ เพอร์เฟกต์
แต่ตรงนี้มีหลอด บ่ฮู้ว่า เออ มีหลอดไฟ ใส่ไป มีก้าไฟบ้านเนี่ย โอ้ ตังบนนี่เขาก็จะใส่เป๋นไฟแบบไฟต๋าแมว ไปดูจุดไฮไลท์ของเรา ตรงนี้เราจะเอาไว้อัดวิดีโอ เวลาที่เด็กๆ กำลังเต้นอยู่ ตึง ก็จะก้มแบบนี้หน่อย อาจารย์ ฟ้อนไป แล้วก็น่าจะมีโลโก้ฉันเองสตูดิโอติดตรงไหนสักที่หนึ่งเนาะ ผ่อก่อน หามุมก่อน เออ ถ้าจะบนหั้น น่าจะ โคมไฟกระเติกแหมเมาะ <laughs> เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีโคมไฟสวยงามห้อยอยู่ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่ามันเป๋นจะใดเนาะความฮัก เว้ย
เออ มันดูไม่งามเลย
ดูหน้าหน่อย หน้าก็เป๊ะ บันไดก็จะชันนิดนึง เพราะว่าตอนแรกอะเราออกแบบว่า เราจะไม่มีบันได มันจะเป็นบันไดลิง แต่ถ้าคิดถึงสภาพขั้นไดลิงแล้วก็น่าจะไม่ไหวกว่านี้ เอาอย่างเงี้ยดีละ
อุ๊ย ชันนะ
อยากจะเต้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะบอกว่าสำหรับเด็กๆนะคะ ที่อยากเรียนรำกับครูน้ำตาล แต่ว่าเห็นคลิปนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าไม่อยากมาเรียนแล้ว เพราะว่าครูน้ำตาลเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็คือสวยนะคะ จะได้ฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออกค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีการสอนเต้นคัฟเวอร์นะคะ แล้วก็สอนรำไทยกัน